ไข่ขาวที่ไม่ได้มาจากแม่ไก่ ฟังดูแปลกใช่ไหมครับ วันนี้เรามาหาคำตอบกัน คือมันเป็นไข่ขาวของจริงเลยนะ เหมือนเป๊ะทุกอย่างเลย แต่แค่ไม่ได้มาจากไก่แค่นั้นเอง เฮ้ย ไม่ใช่เรื่องล้ำๆในหนังนะ แต่มันคือเรื่องจริง เป็นนวัตกรรมอาหารที่เกิดขึ้นแล้วตอนนี้เลย ทั้งรสชาติ สัมผัส โปรตีน คือเหมือนกันเดะ แล้วคำถามคือ เขาทำได้ยังไงกันล่ะเนี่ย เบื้องหลังเรื่องนี้เนี่ย มันมีเทคโนโลยีสุดล้ำตัวหนึ่งอยู่ครับ ซึ่งเขามีชื่อเรียกเฉพาะของมันด้วยนะ เทคโนโลยีที่ว่านี้ก็คือ Precision Fermentation หรือการหมักแม่นยำครับ อ่ะ แล้วมันคืออะไรล่ะ เอาแบบเข้าใจง่าย ๆ เลยนะ มันคล้ายๆ กับการหมักเบียร์นั่นแหละ แต่แค่เปลี่ยนไปผลิตโปรตีนแทน เขาจะเริ่มจากก๊อปปี้สูตร ดี เอ็น เอ ของไข่ขาว แล้วเอาไปให้เชฟตัวจิ๋วอย่างยีสต์เนี่ย ช่วยปรุงออกมาเป็นโปรตีนครับ และผลที่ได้ก็คือ โปรตีนไข่ขาวล้วนๆเลย โดยที่ไม่ต้องมีแม่ไก่แม้แต่ตัวเดียว โห แล้วถ้าเทียบกับการเลี้ยงไก่แบบเดิมๆล่ะ แบบไหนมันจะดีกว่ากัน ลองมาดูตารางนี้กันครับ มันคือการพลิกโฉมหน้าเลยนะ จากฟาร์มกว้างๆเนี่ย ย้ายทุกอย่างเข้ามาอยู่ในถังหมักแทน ใช่เลยครับ หัวใจของมันก็คือ เราสร้างโปรตีนไข่ขาวได้ โดยที่ไม่ต้องเลี้ยงไก่เลยสักตัวเดียว แล้วทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ ก็เพราะมันดีต่อโลก แถมยังเป็นทางเลือกใหม่ๆ ให้กับคนกินอย่างเราด้วย นี่มันไม่ใช่อนาคตไกลตัวแล้วนะ แต่มันคืออนาคตที่กำลังจะมาอยู่บนจานอาหารของเราแล้ว แต่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดก็คือ เทคโนโลยีนี้จะเปลี่ยนโลกได้จริง ๆ หรอ อันนี้น่าคิดนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับเรื่องราว เรื่องเล่านวัตกรรมการเกษตร เปลี่ยนโลกที่คุณอาจจะยังไม่รู้ ติดตามกันไว้ได้เลย เล่าให้โลกรู้ สวัสดีครับ